ถามวันใหม่หน่อยทำไมวันใหม่ถึงอยากเล่นหนังคะ
ค่ะ เพราะว่าหนูอยากเหมือนพวกเฮียเฮียหนูจะตามกันแบบไม่แพ้เลยอะค่ะ เฮียก็แบบถ่ายละครเฮียบอยจะเยอะกว่าใครเลยอะค่ะ
แล้ววันใหม่วันใหม่ชอบอะไรถึงอยากมาแสดง
ก็ หนูคิดว่าแบบ จะได้เงินเยอะเท่าไหร่อะค่ะหนูก็ยังแบบ จะยังเล่นอยู่อะค่ะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเงินแต่ว่า หนูอยากเล่นเพราะว่าหนูอยากตามเฮียค่ะ ก็แบบให้เฮียบอยติวซ้อมให้อะค่ะ เอามาแบ่งกันทุกคนเลยค่ะ ถ้ามีเงินเหลือก็ให้หนูด้วยอะค่ะ
แล้วให้ใครก่อนคนแรก
ให้ให้คนที่อายุเยอะสุดคือคุณแม่เลยค่ะ
แล้วให้เฮียบอยไหม
แล้วก็ลงมาเป็นเฮียบอยเฮียหน่องแล้วก็เฮียพัดค่ะ
แล้ววันใหม่เอาไหมคะ วันใหม่เอาเงิน
แล้วก็แล้วก็หนูเล็กสุดก็เอาคนสุดท้ายเลยค่ะ
อ๋อเหรอไม่ได้เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเหรอเงินเรานะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็แบ่งๆกันเพราะเป็นครอบครัวเดียวกัน